เหตุปัจจะโย
อารัมมณปัจจะโย อธิปติปัจจะโย อนันตรปัจจะโย สมนันตรปัจจะโย สหชาตปัจจะโย อัญญมัญญปัจจะโย นิสยปัจจะโย อุปนิสยปัจจะโย ปุเรชาตปัจจะโย ปัจฉาชาตปัจจะโย อาเสวนปัจจะโย กัมมปัจจะโย วิปากปัจจะโย อาหารปัจจะโย อินทรียปัจจะโย ฌานปัจจะโย มัคคปัจจะโย สัมปโยตปัจจะโย วิปโยตปัจจะโย อัตถิปัจจะโย นัตถิปัจจะโย วิคตปัจจะโย อวิคตปัจจะโย.